สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็น อี พี แรกของเรานะคะ อ่านหนังสืออย่างไรให้สอบใบประกอบวิชาชีพผ่าน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เก่งวิชาอะไรเลยค่ะ แต่วันนี้มี ห้า เทคนิคดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำตามหรือลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรนั้นนะคะ เราก็จะต้องตั้งจุดมุ่งหมายของเราค่ะ ในการสอบก็เช่นกันนะคะ เราต้องตั้งจุดมุ่งหมายของเราว่า เราเนี่ยจะสอบกี่วิชา หนึ่ง วิชา สอง วิชา สาม วิชา หรือ สี่ วิชาค่ะ หลังจากตั้งจุดมุ่งหมายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องศึกษาแนวข้อสอบจากผู้ที่เคยสอบผ่านหรือดูจาก test blueprint นะคะ ที่ครุสภาได้ออกไว้ในหนังสือนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องศึกษาก่อนที่เราจะเริ่มอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วก็คือ การทำตารางเวลาอ่านหนังสือค่ะ ซึ่งข้อนี้ต้องมีวินัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในการที่จะทำข้อนี้ได้ การอ่านหนังสือเราต้องมีวินัยในตัวเอง อันนี้ก็แอบเอาตารางเวลาอ่านหนังสือที่เคยทำไว้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการอ่านหนังสือของทุกคนค่ะ โดยเรานะคะจะไม่อ่านหนังสือจนหักโหมเกินไปค่ะ จะแบ่งเวลาในการอ่าน หรือในการทำข้อสอบ ตรงนี้เราต้องจัดเวลาจัดสรรเวลาให้ดีๆด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะจะเป็นการฝึกทำข้อสอบบ่อยๆค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะช่วยได้เยอะมากๆในการอ่านหนังสือเตรียมสอบนะคะ ทุกคนอย่าปล่อยปละละเลยข้อนี้เป็นเด็ดขาด ซึ่งข้อสอบนะคะเราอาจจะหาได้จาก ทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube ต่างๆนะคะ ข้อนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลย เทคนิคการทำโจทย์วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเราต้องทำโจทย์เยอะๆจำศัพท์ให้ได้มากๆค่ะ อันนี้จะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ เทคนิคข้อสุดท้ายก็คือการทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่อ่านหาเทคนิคที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจให้เจอไม่ว่าจะเป็นการ short note การอ่านออกเสียงหรือว่าการฟังเทคนิคนี้นะคะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะ short note และเข้าใจ บางคนอาจจะดูรูปเป็นแผนผัง หรือว่าบางคนอาจจะเกิดการเรียนรู้จากการฟัง ตรงนี้นะคะก็อยากให้ทุกๆคนที่จะทำการสอบหาให้มันเจอแล้วการอ่านของหนังสือของคุณจะไม่ยากเลย สุดท้ายนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในการสอบรอบที่สองนี้ขอให้ทุกคนสอบผ่านทั้งสี่วิชาเลยนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรที่จะถามหรือว่าอาอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการสอบใบประกอบวิชาชีพ เม้นไว้เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาทำให้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย